วันนี้ชาบูชิเป็นยังไงบ้าง
อ่ะมิกก่อนเลย
ก็ตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่าชาบูชิเนี่ยก็เป็นร้านที่เราก็กินมาตั้งแต่เด็กๆเลยครับใช่ก็พ
อ่า
อเราได้มีโอกาสมาร่วมงานเนี่ยก็รู้สึกแบบเติมเต็มเหมือนกัน
อ่า <laughs> อะไรนะรู้สึก
อะไรนะ
เติมเต็มทำไมนะ
อ่า
ใช่ก็รู้สึกเหมือนกันครับ แล้วก็ บรรยากาศงานวันนี้นี่ เรียกว่าคนเยอะมากๆใช่แบบไม่ได้คิดว่าจะมากันเยอะ
ใช่คนเยอะแบบสุดๆมีคนผูกพันเลยครับเลยแบบ
ใช่
อืมใช่ใช่แล้วก็ ยิ่งได้เห็นพี่สกายนานี้เขาเล่นเกมกันอีกก็สนุกเข้าไปใหญ่
อ่า
น่ารักมากครับใช่ใช่
อ่าผมก็รู้สึกยินดีมากครับที่ได้มาร่วมงานกับทาง Shabushi ครับใช่แล้วก็รู้สึกแบบอบอุ่นมากๆครับแฟนๆแบบเยอะมากๆรู้สึกดีใจ
ผมจะบอกว่า ผมมากินชาบูชิบ่อยมากที่สามย่านมิตรทาวน์เลยก็เหมือนแบบ
อ่า
รู้สึกมีเกียรติมากที่เหมือนแบบเขาชวนมาร่วมงานด้วย แล้วก็สนุกมากเลยครับ คนเยอะมากแล้วพี่สกายนานี้ก็
เก่งมาก
เก่งมากๆเลยครับ
อ่ะเมื่อกี้ทุกคู่ค่ะเขาเต้นกันไปแล้ว
เขาเต้นด้วยเพลง Shabushi เรายังไงเรา
จะเต้น
ได้ท่ามาเท่าไหร่เออเรา
ได้แต่พี่ต้องสอนเรานะ
ๆอ่าเหรอ
ถามจริงอันนี้ต้องเต้นจริงเหรอ
เออ
เออ
นี่ครับ
เราได้ท่ามาเท่าไหร่ก่อนเราได้ท่ามาสักเท่าไหร่เพราะเมื่อกี้เขาได้คนละท่าสองท่า
ได้ มีอันนี้
พี่ร้องเพลงประกอบได้ไหมอะ
โอ้โห
เดี๋ยวผมจะเต้นเลย
เดี๋ยวพี่ใส่ซาวให้ลูก
ได้ได้ได้
<laughs>
หนักเลย
อ่า
ยังไงเต้นยังไงเต้นยังไง
อ่าได้ได้
อ่ะ
มีท่านี้แล้วหนึ่ง
มีท่านี้
มีกิน
อ่า
มี
แล้วด้วย
แล้วพี่ไม่สอนเต้นกันเลยเหรอ
อ่า
อย่างนี้
มีท่าอะไรบ้างอ่ะ
พี่เก็บแรงไว้ยืนก่อนค่ะ
งั้นเราเอาที่เราจำได้เลยแล้วกัน
อ่ะมีท่านี้
อ่าโอเคโอเคโอเค
อ่า
เริ่มจากอันกิน
อ่า
อ่า
ก่อน
ได้ได้
กินกินกิน
กินเสร็จไปน้ำแล้ว
ไป
นะ
สายพาน
ไปสายพาน
สายพาน
ใช่แล้วก็กินอีก
อ่า
กินอีก
แล้วก็กิน
ใช่หรือเปล่าเนี่ย
แล้วก็ไปหยิบจากสายพานอีก
แล้วก็สายพาน
อันนี้ไม่น่าใช่
แล้วก็กินอีก
กินอีก
กิน
แล้วก็
ไม่น่าใช่นะ
ก็เหมือนตอนกินจริงๆอ่ะ
คืออร่อยเลย
เชื่อไหมว่าเท่านี้ยังเยอะกว่าพี่ๆบางคน
จริงเหรอ
อ้าวเหรอ
ก็ถือว่ามีแววอยู่
โอ้
โอ้ยขอบคุณมากครับ
อ่า
อ่ะเมื่อกี้เราบนเวทีเราพี่ออฟเขาพูดว่ามีน้องๆบอกว่าเพลงของพี่ออฟเนี่ยที่พี่นันการอันนี้เขาโชว์เนี่ยเรายังเด็กอยู่เลยเพลงที่เขาปล่อยออกมา
มีแววครับ
โหยก็ สมัยนั้นผมยังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ตอนเพลงแบบโห
โอ้โห โอ้โห
ซึ่งพี่
โอ้
ครั้งแรกอะค่ะ
ได้ยินครั้งแรกไหมหรือว่าเคยได้ยินมานานแล้ว
เคยได้ยิน
ครั้งแรกเลยครับ
เพิ่งเคย
ของผมครั้งแรกเลยครับ
ผมก็เคยได้ยินครั้งแรกแต่ว่าได้ยินแล้วติดหูมากเลยนะผม
เคยได้มาบ้าง
เออใช่จริงจริงจริง
อยากฟังอีกเลย
ไหนลองให้ฟังสิ
ใช่ใช่ โชกุนไว้ก่อนดีกว่าโชว์ ไว้ก่อนดีกว่า
<laughs> ล้อเล่น
ใช่ก็
ต้องไปฝึกแล้วนะเพราะว่าเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเพลงชาติ
เพลงยอดฮิตเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงชาติของ
อ่า
เพลงชาติเลยแหละ
ค่ายเลย
เดี๋ยวว่าเราไปฝึกมาร้องบ้าง
ใช่เดี๋ยวผมแรปเอง
อ่าไหนขอสักท่อน
คน
เธอไม่นะจะ
คน คนไม่ใช่ผัก
อ่าไม่ได้
อะไร
เอาสลัด
สลัด
สลัดอ่าน่ะ
อ๋อใช่ ใช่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 ถือว่า
เกือบ
เราติดต่อขอพี่ออฟดูเอาไปร้องตามงานตามอีเวนต์
ใช้ได้ ได้ครับเดี๋ยวผมลองไปขอ
อ่
อะไรเงี้ย
พี่ออฟดู
า
หรือว่ามิกจะเต้นเหมือนตอนที่ง้อในซีรีส์
เออหรือจะเต้น
เฮ้ย
อย่างนี้
เฮ้ย
เออ เออ เออ
มายังไงเนี่ยอันนี้เข้ามา
เขาให้มิกเต้นอันนี้เต้นโชว์เฉยเลย
อ๋อ อยากเป็น
เมื่อกี้พี่ออฟเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าจะมีใครเป็นแบบเป็นทายาทเขา ก็คือ โซที่มีความแบบเหมือนพี่ออฟอยู่ เป็นไงบ้างคะตำแหน่งนี้
<laughs>
ตำแหน่งนี้
ตำแหน่งนี้
รู้สึก ซาบซึ้งมากเลยครับที่ได้รับตำแหน่งนี้ใช่แต่คือเดี๋ยวก่อนมายังไงนะ
เป็นเกียรติเป็นเกียรติ
<laughs> ก็ใช่ก็รู้สึกว่าผมกับพี่ออฟก็จริงแล้วก็แอบคล้ายๆกันนะ
อ่า
เป็นคนสนุกสนานเหมือนกัน
อ่า
ใช่ใช่ก็ดีใจครับที่จะได้รับช่วงต่อ เฮ้ยทำไมพูดเหมือนว่าแบบ
<laughs> ทำไม
ช่วงต่อได้ที่ได้เป็นหนึ่ง
เป็นทายาท
อ่า
ในทายาทของพี่ออฟ
หนึ่งในทายาท
อ่า
ใช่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 
ความเท่ความเท่
ใช่ใช่ได้เท่เหมือนพี่ออฟไง
ไหนเท่ยังไงสิ เท่ยังไง
อะไรอีกอ่ะนี่ก็ไม่ชอบให้ยากๆอ่ะ
เข้าซีรีส์เราหน่อยแล้วกำลังแบบ
ซีรีส์ของเราซะหน่อย
อ่า
อุ้ย ตามที่บีฟไว้เลย
โอ้ย
โอเคมาแล้ว
ซีรีส์ของโอเคเราจะต้องฝากยังไงก่อนดีนะ
ฟังเหมือนปกติแล้ว
อ่า
ก็ตอนนี้เรามาถึง EP 9 แล้วเนาะ
EP 9
ยังไงดี
ใช่ EP 9ที่
บอก ก่อนไหมว่า แบบเราจะซีรีส์นะ
เราจะอะไรนะ
พูดชื่อซีรีส์ก่อนไหมหรือว่า
อ๋อพูดได้พูดได้ใช่
อ่า
อันงั้นเราแนะนำตัวกันอย่างเป็นทางการ
อ่ามา
พวกเรามาจากซีรีส์อะไร
เป็นทางการไหม
มามา
มีท่าด้วย
เอาท่าด้วยเหรอ
ใช่
มา
ได้
สวัสดีครับพวกเรามาจากซีรีส์เรื่อง
ซีรีส์
เปิด
เปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรัก Boy in Love ครับมา
ท่านี้ตั้งแต่วันแรก
ใช่ ใช่
ใช้อยู่เลยครับยังใช้อยู่เลย
ยังใช้อยู่
เราจะใช้กันจนจบเลย
ใช
ใช่
่
ใช้ยัน
จนถึง final EP
ลูกหลานเหลนเลย
ใช่
EP ล่าสุดก็คือขึ้นเทรนด์
ใช
โอ้ยโอ้
่
ขึ้นเทรนด์เบอร์หนึ่งเลย
อันดับหนึ่ง
ก็
เป็นยังไงบ้าง
เรียกว่าต้องขอบคุณทุกคนเลยที่
ใช่
ใช
ช่วยกัน support พวกเราเนาะแล้วก็แบบถ้าขาดทุกคนไปก็คงจะ
่
ไม่ได้อันดับหนึ่งอ่ะคือ
อ่า
ใช่
ต้องขอบคุณทุกคนใช่แล้วก็
แล้วคือจำนวนทวิตเนี่ยเกือบแตะ200,000
เกือบจะ 200,000
ใช่ใช่
เอาจริงมันถึง200,000นะแต่ว่า
แต่ในระยะเวลาที่เรานับอะใช่
อ่าใช่
น่าเสียดายนิดเดียวเอง
ใช่ แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าพวกเราคุยกันไว้ว่าถ้าเกิดถึง200,000เนี่ยเราจะทำคลิปเราทำ
เรายังเหลืออีกกี่
sleep over
อ่า
เราจะไปนอนด้วยกันแล้วก็
ใช่
รอบที่ผ่านมาเนี่ยคือมันนิดเดียวจริงๆมาถึงแล้วพวกเราก็เลยคุยกันว่าโอเคงั้นไม่เป็นไรเราเดี๋ยวเราทำ
นัดกัน
ถือว่าคืนกำไรให้
sleep over ให้ได้
อ่
แฟนๆเนาะ
ใช่ใช่ก็
า
แต่
พวกเราอยากทำอยู่แล้ว
จริงๆแล้วอยากทำอยู่แล้ว <laughs> น่าจะสนุกดี
ใช่ แต่ก็นั่นแหละอยากให้ทุกคนช่วยกันนี่เดี๋ยวนี่เรามาถึง EP 9 แล้วเราก็จะยังคง
อ่า
ช่วยกันปั่นเทรนด์ต่อๆไปเนาะ
ใช่
EP 9ก็คือเดี๋ยวมีแบบกีฬาสีด้วย
ใช่ใช่ไหน
อ่า
คู่ EP 9เท่าที่พูดได้พูดอะไรได้บ้าง
อุ้ย
อ่า
ไม่อยาก spoil มากแต่เหมื
ใช่ใช่
แต่เหมือนจะมีคอนฟ lict กัน
เหมือนจะเหมือน
อนจะมี conflict
คู่นี้
มีคอน
นะครับ
conflict ครับ
conflict
คอนเฟกอะไร ใช่ใช่เหมือนจะมีคอน
ก็คู่นี้เขาก็จะแบบปกติคือเขาจะอยู่ฝ่ายเดียวกัน support กันตลอด
อ่า
แต่เหมือนรอบนี้เนี่ยจะเริ่ม ต
เอาละ
ต้อง
้องอยู่ฝั่งตรงข้ามกันแล้ว
ใช
อ่
ก็ต้องดูว่าจะเป็
่
า
นยังไง
ใช
อันนี้เมื่อกี้เอาพูดนี้ก่อนเลยเพราะว่าในเรื่องนี้คือก็คือหวานมาก
่
ใช่
รักสุด
เรารู้สึกไงพวกเราพอดูแล้วรู้สึกว่ามันหวานเกินไปไหม
อ่า หวานเกินไปไหม
เลี่ยนไหม
ผมดูผมก็คิด
อ่า
ว่าหวานเลย
ก็หวานหวานหวาน
แต่ก็ตาม character เขาก็เหมือนแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่
ในซีรีส์ว่าหวานแล้วแต่ว่าที่ถ่าย TikTok กันก็ไม่เบาเหมือนกัน
ไม่เบา
เขินอะไรเขินอะไรเขิน
อ่ะ ไม่ไหวไม่ไหว
หวานกันหนักอยู่เหมือนกัน
อะไร
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
นะ
ก็
คู่ที่เขาก็แบบนี้อยู่แล้วตั้งแต่แรก ใช่หวานมาตลอด
ใช่
อันนี้คือแอปเปิลเขินอยู่ นึกถึงคลิปนั้นแล้วเขินอยู่
เพราะเราจะเห็นแอสตันเนี่ยเสียอาการกับ
ไม่ผมไม่เขินครับผมไม่เขิน
เออ
ตอนนี้เราเขินอยู่เนี่ย
ผมคูผมคูอยู่ตอนนี้ผมคู
ไม่แต่เอาจริงๆโชกุนเขาก็เสียอาการแอสตันนะบางทีอะ
กู
หรอ
ฮะ
ใช่เห็นอย่างเงี้ยแต่หลังกล้องเขาก็เสียอาการให้แอสตัน
จริง
แต่พอออกมาข้างนอกเขาแบบเขาเก็บทรงไง
เขาเก็บทรงเขา
เขาเก็บทรง
เขาเก็บ
เก็บทรง
ใช่
ทรงเขาทำทรงอยู่อะไร
ใช่ใช่ใช่
จริงๆพอเล่นเองเขินเองนะต้องเวลาพูดแต่ละคำแบบว่ากินข้าวดีอะไรเงี้ย
เขินเองเลย ก็มีเขินบ้างครับมีเขินบ้าง
หรอ
อ่ะก็มี
เหมือนไม่เขินเลย
มีเราเขินเรา
โอเคโอเค
เก็บทรง
อ
โอเค
เฉย่
า
แล้วแต่มันมีวิธีแก้เขินยังไงอ่ะให้มันผ่านตรงไปได้
ๆอืม
ชินแล้วใช่ป่ะชินแล้วไม่ได้เขิน
ใช่เริ่มชินเออ
ถ้ารู้ผมคงจะใช้แต่ว่าผมไม่มีเทคนิค
เอาก็คุยกันบ่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่โทรคุยกันโทรคุยกันครับ
เออ
แต่เห็นเวลาเครียดๆก็มีกอดกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ยืนอยู่ก็กอดยืนอยู่ก็
แหม
ทำไมเราไม่เล่าเลยนะตั้งแต่คุณไม่เล่าเลยอ่ะ
อย่าไปบอกเขา อย่าไปบอกไม่ก็ บางทีเหมือนแบบเครียดๆอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบแค่ขอกำลังใจอะไรอย่างงี้ไง
อ่า
มันกอดกันยังไงหรอ
ขอกำลังใจยังไงคะ
ให้ทำจริงๆเหรอ
ถ้าทำจริงๆเลยเหรอ
ตอนนี้ต้องการกำลังใจ
ไม่
อ่า
เออตอนนี้ต้องการ
โอเค
อ่าแต่
กำลังใจ
ปกติอะผมจะแบบโอ๊ย
ปกติ อ่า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 เออ
เหนื่อยมากแล้วแบบ
อ๋อ
อ๋อคือทิ้งตัว
อย่างเงี้ย
ใช่จะทิ้งตัวเลย
อ่า
เราฮอปเหรอเราสองคนยังไง
ฮอปฮอปฮอป
ฮอปฮอปฮอป
ผมเห็นจนชินแล้วอันเนี้ยผมแบบ
อ่
แล้วตัดมาคู่
เฉย
า
นี้อะเมื่อไหร่จะรักกันหวานสักที
เฮ้ยตอนนี้ก็
เอ้า
หวานแล้ว
หวานแล้วนะ
มันหวานหวานหวาน
เขาก็หวาน
มาแล้ว
ขมขม
แล้ว
เออนี่ดูไม่จริงนะเนี่ย
ดูจริง
<laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
ไม่ต้องเรียกว่า
หวานแล้วตรงนี้
ใช่คือมันก็มีหลายๆเรียกว่าอะไรหลายๆอารมณ์
ๆอ่า
ค่อยๆไต่ขึ้นไป
ใช่คนเราบางทีมันคู่รักกันมันไม่ต้องหวานตลอดเวลามันก็ต้อง
อ่า อ่
ให้เกียรติ
มีอย่างอื่น
า
ข้างด้วย
บ้าง
ให้เกียรติด้วย
ไม่ก็อ่ะเหมือนใน EP ล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย
อ่
ใช่ที่แอร์
เราก็
า
มันเสียปะ
มีทั้ง
อ๋อที่แอร์มันเสีย
เออ
แล้วก็ต้อง
แล้วแบบ โอ้ ร้อนไม่ไหว
อ่ะ EP 9เดี๋ยวเราไป EP 9เดี๋ยว
<laughs>
กีฬาสีแล้วข้ามไปกีฬาสีเลยแล้วกัน
ก็ กีฬาสีใช่ใช่ใช่ก็นั่นแหละครับ
อ่า
ลืมเลยนะโชว์ก็ EP 9คู่นี้เขาเริ่ม
เริ่มมีคอนโดกันแล้ว
conflict
คอนฟ lict
นี่ก็เล่นตั้งแต่ conflict อันนี้เขาจะเริ่มแยกทางแต่ว่าของเราเนี่ยเห็นได้ชัดว่าหวานมากนะ
อ่า อ่า อ่า
มีแบบไปแต้มสีเขา
เฮ้ย
อะไรเงี้ย
แหม
ก็
มีหอมแก้มอีกแล้วฮะ
เหมือนสลับกัน EP นี้
อ๋อ
เออ EP นี้เหมือนจริงแล้วเหมือนสลับกันนะกลายเป็นคู่ผมหวานขึ้นมาคู่นี้ก็จะเริ่ม
ใช่ อ่า
เริ่มมีอะไร
พอแล้วมี
คอนฟ lict เฮ้ย conflict
คอนเฟกกินกับนมไม่ใช่ละ
ใช่ใช่แต่ว่าเราก็จะมีคู่อื่นอีกที่มีคู่ของเฟอร์กับ
ของเคนทอง
อ่า
ต้าใช่ที่เพิ่งเขาเพิ่ง นั่นแหละอันนั้น
อ่าขอพึ่งนั่นแหละโมเมนต์
เพิ่งมี moment ใช่แล้วก็คู่คุณครูเขาที่เขานี่เขาก็พูดกันว่าเขาเป็นแฟนกันแบบ
อ่า
ก็เริ่มหวานกันแล้ว
ใช่
อ่า
ก็ต้องเรียกว่าเนี่ยทุกคู่เนี่ยเริ่มเข้าได้เข้าเข็มแล้ว
<laughs> โอ้โห
เฮ้ย มันคือไม่ดีเหรอ
เริ่มต้น
ใช่ใช่ใช่เริ่มต้นแต่ว่า
อ่า <laughs>
EP 9 EP เนี่ยก็เรียกว่า9 10 11 12เนี่ยจะเข้มข้นขึ้นแน่นอนครับ
อืม
ใช่
อ่า
น่าติดตามแน่นอน
แล้วมันจะมีแอร์เสียอีกไหม
เอออ่ะ
เขารอดูแอร์เสีย
ทำไม
เขารอแอร์เสียอยู่ตรงนี้
พี่อยากให้ปิดแอร์ไปเลยอ่ะ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูต้องรอดูไม่แน่อาจจะมีอีก
อ่า
อ่า
แอร์เสียจริงๆหรือมีคนปิดแอร์
ใช่ใช่ โอ้ยมันผ่านไปแล้วปล่อยไป
เอ๊ะ แต่ทั้งซีรีส์คุณใส่สเวตเตอร์อย่างเดียวเลยนะ
อ่ะรู้สึกไง พอฉากแอร์เสียงมันว่อนแบบว่าทุกคนแบบว่าเออเนี่ยแหละ
ก็รู้สึกตอนนี้ก็รู้สึกร้อนขึ้นมา
แอร์จะเสียแล้วเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้ร้อน
ไม่
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
จบการสัมภาษณ์
อย่าบอกนะ
ใช่ก็รู้สึก ก็เขินนะครับเขินเอาตรงๆแต่ว่าก็รู้สึกดีที่คนชอบกัน
อ่า เขินใครอ่ะ
เอางี้ดีกว่าเราขอ EP นี้เนาะขอแบบว่าเทรนด์อันดับหนึ่งแบบว่ายอดสูงๆเลยอย่างนี้ดีกว่าอ้อนหน่อย
อุ้ย ก็อยาก
ครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากนะครับแต่ว่า ขอให้ทุกคนทำเต็มที่ก็พอพวกเราคือเรียก
ใช่
ครับ
ว่าไงอะไม่ได้คาดหวัง
ใช่ใช่ก็
ใช่
ไม่แบบ
พูดยังไงดี
มันแบบเราก็ดีใจแล้วสำหรับแบบ
เออใช่ใช่
support ที่มีอยู่แล้วอะเราก็
อ่า ใช่
ใช่ใช่ใช่แต่ก็ นั่นแหละครับเราจะพยายามไปด้วยกันใช่เราจะทำให้เต็มที่แล้วเราก็จะใครที่แท็กพวกเรามาเนี่ยเดี๋ยวพวกเราก็จะเข้าไปไล่อ่านด้วย
ใช่ อ่าใช่ครับ
ก็ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ครับ
อ่า
insert ค่ะมาค่ะตรงกลางเลยลูกอ่ะตรงกลางก่อนเลย
มา
วางตรงกลางก่อนนะสี่คนลูกตรงกลาง
ฮะ
เรายืนเข้ามาหากันหน่อย
เอ้ย ไอ้อย่างงี้ไหม
อ่ะเด็กๆพี่ขอกล้องตรงนี้นะพี่สีม่วง
อ่ะ